แคมป์เหรอ โอ้โหทุเรศเกินอย่างเงี้ย อย่างนี้ทุเรศนะเพื่อนรีบปั่นไปเลย ไปช่วยดีไหมวะผมไม่มี Borrowed Time อะ แต่แม่งทุเรศอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเจออย่างเงี้ยก็คือวิธีแก้ก็คือเอ่อปั่นเครื่องแล้วก็รีบออกกันเลยนะฮะ เดวิดมีอ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไปช่วยนะลาก่อนเพื่อนโชคดี ผมไม่มี Borrowed Time อะผมไม่อยากไปแบบให้ฆาตกรตัวนี้มันได้แต้มไหมแบบ ได้แต้มเพิ่มขึ้นอะ ฆาตกรแบบอย่างนี้มันไม่ควรได้แต้ม จริงเขาแคมป์เขาก็ไม่ผิดแล้วแต่ว่านั่นแหละมันไม่สนุกอะ อุ้ยเชี่ย โอ้ยวิ่งลายเดียวกับผมทำต้นตีนแล้วน่ะ โอ้ยมันเจ็บนะเนี่ย โอ้ยจูใครอะ เชี่ย ปามีเถื่อนอย่างวะ ผมไม่เคยเจอเลยตัวเนี้ย ครั้งแรกเลยตัวใหม่นะ มันไม่ค่อยมีใครเล่นนะผมบอกไม่เก่งแต่ผม ผมมาเข้าเหลี่ยมหลบยากเอง มีเสาไหมล่ะมีเสาไหมล่ะ เฮ้ยบล็อกทีหนึ่งน่าจะหลุดเนี่ย โอ้เกือบหลุด ปั่นไปเลยเพื่อน ตัวนี้แคมป์ตัวนี้แคมป์ปั่นไปเลย ผมยอมตายได้เลยนะผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ววะ ไม่รู้เดวิดเดี๋ยวจะมาช่วยไหมฮะ ก็ผมจะตายแล้วเฮ้ยมาว่ะ จะทันไหม เฮ้ย เขาให้โอกาสกับชีวิตอ้อแต่เขาไม่มาบล็อกให้ผม ผมไม่กด Die Hard ด้วย ทำไมผมไม่กดวะ กดไม่ทันยังไงล่ะ ก็นั่นแหละครับเขาดึงลงมาก็ก็ดีแล้วมีสองคนแต่เขาไม่มาช่วยบล็อกแบบซ้อนรับคนละทีอะ มีโอกาสรอด อ่าเดโมกากอน ฮอฟกินเซงติง เฮ้ยบนนี้น่าจะมีเครื่องนะไม่มีมีตรงนู้น อ่าด่านนี้ผมก็จู้ไม่เป็นว่ะ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม จุกไงวะ เฮ้ยเลื่อย เลื่อยฮิวิลลี่ เสียงใกล้มากเลย ถ้าอย่างงั้นหาคนอยู่นะช็อตนี้ ปั่นไปกัน จุกไงค่อยว่ากัน เงียบจังเพื่อนโดนไล่อยู่ปะวะ มาดูกันสิว่าตัวนี้จะเลื่อยหรือค้อนฮะ ถ้าเลื่อยหรือโขนก็คือทีเดียวล้มนะ แต่มันโดน nerf แล้วนี่ว่า มีโทเทมไหมโอเค อย่ามาเลย ไปกันหมดแล้วอย่าสงสัย เนียนนั่น ไม่มาว่ะ นี่มีไม้ ห้อง วี ไอ พี อย่างนั้นเหรอ ไหนดูซิ กล่องอยู่ไหนวะ นี่ไม้ สวยเพื่อน ขอเป็น ไฟฉายแล้วกัน กล่องเหลืองอะโอเค เสียงใกล้เกิน ตรงนี้มันน่าจะโดดได้ใช่ไหมใช่ เจอเพื่อนแล้ว Yo bro Come on dude Come on David หาเครื่องอ่ะ โอ้ยติดนู่นติดนี่ว่ะ Come on dude วันนี้มันเล่นไงอะ จุกคนเงี้ยวะ เหี้ย โอ้เนี่ย ยกไม้ คือ สุดยอด เดี๋ยวยังทางไหนวะเฮ้ยผมวิ่งไปหามันนะ ใช่ด้วยเวน โอ้เพื่อนไปไม้ซ้ายขวาเล่นไปเถอะไม่เป็นไรผมมียกไม้ แต่โดนเลื่อนมันก็แตกหมดนี่หว่าพูดถึง หาเครื่องปั่นดีกว่าเพื่อนจุกอยู่อย่างนี้ อย่าให้การจุกของเพื่อนนั้นเสียเปล่า
A few moments later.
อุ้ยปีนข้ามกระจกเลื่อนไม่ออกเหรอวะ ตัวอะไรนี่ เออผมปวดขี้นี่หว่าผมลืมเลย ก่อนกดเมื่อกี้แม่งหายปวดแล้วก็กลับมาปวดอีกแล้ว เปิดกล่องแม่งทั้งวันอะไรเงี้ย กล่องแยะไปกล่องม่วง <laughs> อัปเกรดไปเรื่อยๆนะผมนะ นี่มีที่ลง มีเครื่อง ถ้ามันขึ้นมานี้ผมแตกเลยนะ เพื่อนเล่นตรงนี้ ตายไปเถอะ มีฟุกไซเซลนี่หว่า มันก็ต้องมีแหละแต่ไว้ แคมป์ รู้เรื่อง แล้วเพื่อนไม่ปั่นไฟอ่ะทำอะไรกันอยู่ เพื่อนลงห้องวี ก็จะเจอกล่องพยาบาลของผม เอาวะ คือถ้าเพื่อนเอาเวลาไปปั่นไฟนะ คือ เราก็ไปรุมกันสามคนก็ช่วยได้แล้วจริงๆอ่ะ ยืนนิ่งทำไมอ่ะคนนั้นอ่ะ แต่ไว้จูบอยู่เพื่อนต้องวิ่งมาช่วยแล้ว อ่าสามร้อยไปดิ สักทีนึงอืม ไม่ใกล้เคียง เอาวะผมต้องไปช่วยเพื่อนแล้ววะ พระเอกมาแล้ว อยู่ไหนวะ อ้าวเชี่ยเลย เอาไอ้หย่อยนี่วะ ไอเราก็นึกว่าใครที่ไหน ไปละ มานี่มานี่ ด่วน เฮ้ย ผมก็นึกว่าเลื่อยแง้นนึกว่าฮิวลี่นี่มันไอ้หย่อย อย่างนี้เชื่อได้อย่างนี้เชื่อได้เอาเพื่อนปล่อยแห้ง หาเครื่องปั่นจบเลย ว้าว เจอกันเพื่อน ไอ้หย่อยอยู่ฝั่งนู้น ผมฉีกมาทางนี้ด้วย เครื่อง อืม ตรงนี้เสียงเครื่องติดโทเทมแกะไป หวังว่าเดาไว้จะปั่นไฟอยู่ เออแต่เดาไว้อยู่แถวนี้จบแล้ว แถวนี้ไม่น่ามีเครื่องละ เจอเครื่องนั้นเครื่องเดียวนะ มันวิ่งเล่นทำไมวะ แล้วควรไปจุกไอ้หย่อยให้เพื่อนปั่นไฟกันง่ายๆดีวะ ผมจุกด่านนี้ไม่เป็นน่ะ รู้สึกเหมือนจะวิ่งไปหามันเลยวะ กลับไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่ามันน่าจะเฮ้ยท่อตรงนี้ จำไว้ว่าอยู่ฝั่งซ้าย ซ้ายมือมุมห้อง ผมแม่งเป็นประเภทแบบ ขี้หลงขี้ลืมอะอยู่ข้างประตูเลยประตูไปมีท่อโอเค เลยประตูฝั่งขวามีท่อ อ้าวเชี่ยแล้วมันเดินไปยังไงวะ ผมหลงอ่ะ
Two thousand years later.
เสียงเรื่อย เครื่องอยู่ไหนวะผมเดินวนเป็นวงกลมแล้วเนี่ย อ่าเครื่องไม่เจอ โอ้ ใจไหม เฮ้ยเพื่อนโดนไล่ แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะ โอ้แล้วมิกอีกคนหนึ่งมันประเภทไม่ปั่นไฟได้ดิ ล้มตรงนี้ กล่องยา เปิดกล่องแม่งทั้งแบบแล้วเนี่ยขอเป็นกุญแจที <gasps> บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ผมสามารถเห็นกับตัวออกไปได้คนเดียวเลยนะ <laughs> รออะไรอ่ะ ออกดีครับ ความชั่วมันครอบงำวะ เรียกเพื่อนก่อน เพื่อนรอหน่อยดิ เพื่อนรอหน่อย ลอยหน่อย อย่าโดนกู โอ้ ให้ตายเถอะ แล้วเพื่อนจะช่วยผมไหมนะ ถามแค่นี้แล้วกัน ว่าเพื่อนมันจะช่วยผมไหม ช่วยที help me help me bro จริงผมเปิดท่อออกไปเลยก็ได้นะ แต่ผมแบบแปมอะ เฮ้ยเพื่อนจูก็อยู่เดี๋ยวไว้ยังทำอะไรอยู่เนี่ย Are you fucking kidding me วะ ดึง เออ ไปละเจอกัน ผมออกเลยได้ไหม เจออย่างงี้ผมไม่ไหววะ เอาไหม ไม่ต้องอยู่กู เอาไหม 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 ออกแม่งเลยเวน มีกุญแจเหมือนกันนี่หว่า แปลกๆนะ ลายจุกนี้ ไม่มองหลังด้วย บ๊ายบายเพื่อน ขอโทษจริงๆว่ะ เราเรียกนายแล้วแต่นายแบบไม่มา ยิงนายก็มีกุญแจนี่หว่า